นี่เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ L สองแปดศูนย์แปด นะครับ ขนาด ยี่สิบแปด แรงม้า เป็นรถคูโบต้าที่ ในช่วงปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ประมาณนี้แหละครับ นะ มี สองแปดศูนย์แปด กับ สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ออกมาพร้อมๆกัน นะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น สองหกศูนย์ห้า นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขนาด ยี่สิบแปด แรงม้า เครื่องยนต์คูโบต้านะครับ ระบบก็จะคล้ายๆกับ สามสิบสี่ แรงม้านะฮะ เป็นรถที่ นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ เดิมจะเป็นบริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมนะฮะ อันนี้ลูกค้า นำรถมา ซ่อมนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะมาซ่อมระบบไหน นะครับ นี่ยางก็เพิ่งเปลี่ยน ยางล้อหน้ากับล้อหลังนี่ สิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบสี่ น่าจะเป็น รุ่นที่ ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันก็ แอล สามศูนย์หนึ่งแปด น่าจะใช้กันได้นะ ติดตั้งใบมีดนะครับ ผานดันนะฮะ มีกาบดันดินด้วยนะครับ ถ้ารถคันนี้อยู่ที่ ซื้ออยู่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ ปัจจุบันก็น่าจะมีอายุอย่างน้อย สิบสาม ปีแล้วครับคันนี้ นะครับ สภาพรถก็ตามอายุแหละครับ ระบบคันโยกต่างนะฮะ ระบบ เลขไมล์ก็ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะ ตอนนี้ชั่วโมง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมง อาจจะเป็นหมื่นกว่าก็ได้นะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมง ตัว body ของรถ แอล สองแปดศูนย์แปด หรือ สามสี่ศูนย์แปด เนี่ย body ก็จะเป็นเหล็ก เหล็กทั้งทั้งอันเลยนะฮะ ก็จะเห็นขึ้นสนิมนะ ถ้าเป็น รุ่นปัจจุบัน แอล สามศูนย์ สามสอง สี่ศูนย์ ก็จะเป็นไฟเบอร์แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นเหล็ก โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดเลย ติดชุดตัดหญ้านะครับ หนึ่งเมตรยี่สิบนะฮะ อ่า เมตรสิบเลยนะ น่าจะเป็นเมตรสิบนะครับ ของฮุยหรือเปล่า น่าจะเป็นฮุยนะฮะ ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี สมาชิกมาชมนะครับ รถคูโบต้าในยุคแรกๆนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ประมาณนี้แหละครับ นะ สิบกว่าปีแล้วคันนี้นะครับ เป็นรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน หลังคาก็มี รถคูโบต้าในช่วงแรกนี่ตัวหลังคานี่ก็ ต้องมาทำเองนะฮะเดี๋ยวนี้มาทั้งทั้งคันเลยนะครับเป็นสำเร็จรูปนะฮะ นี่ก็เป็นโครงสร้างเหล็ก กันพวก ทางปาล์มนะฮะ เป็นเขาเรียกโรบาร์ ก็พามาชมเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ